ระยะนี้กี่เมตรครับนะนะ ระยะนี้กี่เมตรครับ ระยะนี้ยี่สิบกว่าเมตรครับนะนะ เขามีแต่ลักข้ามคลองเรายิงข้ามคลองครับผม เกี่ยวข้าง โอเคยังวะนี่